Morning Good morning น้ำชา ชามะนาวน้ำผึ้งอุ้ยชื่นคอ ชุ่มคอชื่นใจมาเด้อ ตื่นขึ้นมาฟัง เสียงแหบเสียงแห้งใช่ไหมยูทูบเบอร์ก็ต้องดื่มน้ำชามะนาวน้ำผึ้งนะคะบำรุงเสียงเรานะคะ นะคะ ตื่นขึ้นมาก็ วันนี้ไม่ได้ไปช่องไหนวันนี้บางทีก็อาจจะรีดผ้า แล้วก็ฟังไปด้วยนะคะแต่จะไป ให้กำลังใจเพื่อนใต้คลิปนะวันนี้จะรีดผ้าประกาศก่อนเด้อเพราะว่างเด้อเพราะว่างไปเขียนคอมเมนต์เขียนหลายจนว่า เขียนมาจะ3 ปี 6 เดือนเกือบจะ4 ปีแล้ว เขียนแต่ติดตามคดีมาจนว่ามือหัก <laughs> มืองอมือหักแล้วเด้อค่ะมาดื่มน้ำชากับ Vivi นะคะมุมนี้ ชาหอยหอยก็มีแต่หอยสวยๆล้างหอยให้สะอาดมันก็เลยสวยใช่ไหมคะ หอยที่เป็นสีขาวเขาแบบทำไข่มุกนั่นน่ะ หอยมีราคานั่นนี่ อันนี้หอยมีราคาหอยไข่มุก ที่ไปทำไข่มุก แหวนคอน่ะนะอันนี้หอยไข่มุกนั่นนี่ หอยไข่มุก ไข่มุก Vivi ชอบใส่เวลาออกงานไข่มุกไข่มุก ชามะนาว นะคะ ตื่นขึ้นมาก็ ใครอยากเสียงดีเสียงใสอย่า ลืมบางทีทานกาแฟเยอะมันจะออก หลอนๆนะแต่ Vivi ไม่หลอนเพราะว่า Vivi ทานกาแฟบางครั้งแก้วเดียวแค่นั้นจบ แต่น้ำชานี่มันมีประโยชน์มัน ได้วิตามินซีจากมะนาวเดี๋ยวจะเอา ทานตื่นเช้าๆดื่มน้ำอุ่นๆนะคะใครอยากเสียงดี มอบฝากถึงยูทูบเบอร์ที่ใช้เสียงทุกๆท่าน น้องสุเทพเสียงแหบๆประสัน ฟังก็ คนเราเนาะมันยังไงล่ะเดี๋ยววันนี้ Vivi จะรีดผ้าไปทำงานบ้านด้วยนะวันนี้ Vivi จะรีดผ้าทำงานบ้าน วันนี้จะไปทำงานบ้านนะคะ ทำงานบ้านแต่วันนี้เมนูสายๆดูก่อนจะทำส้มตำมีแคบหมูอยู่ทำส้มตำปุระขนาดดื่มน้ำชายังคุยแต่เรื่องกิน กินกินกินต้องออกกำลังกายกินกินกินแล้วก็ถูถูถู ทำความสะอาดบ้านไปด้วยนะคะทำงานบ้านไปด้วย วันนี้คอยติดตามเมนู นะคะ เอ้า หมุนหมุนข่าวหมุนหมุนเหรอ วันนี้ อย่าน้อยใจคนเราถ้ามันยังไง มันเสียความรู้สึกแล้วมันฝังใจเนาะ ฟังเมื่อกี้ฟังอยู่ ฟังเราเสีย คนจนจะดีจะรวย จะดีจะรวยยังไงก็ คนจนหรือไพร่ก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเราฟังมาเนี่ยเขาย้ำๆนี่เขาอาจเขาน้อยใจแล้วแหละ น้อยใจคนเราถ้ามันมีอะไรที่ฝังใจแล้วไม่เคลียร์กันนี่มันก็จะฝังเอาไว้อย่างนั้นแหละ ใช่ ใจไม่ใจพวกใจลอยไปแล้ว มันนานแล้ว ไม่ได้ห้ามจิตใจตัวเองนะเมื่อสมัยก่อนนี่เนาะตื่นขึ้นมานี่โทรศัพท์พังไป สามเครื่องสี่เครื่องแต่พวกเราก็ยังไงนะมันติดตามมามัน พอรอตั้งแต่วันที่ 31ที่เขาเลื่อนจะเลื่อนหรือจะยกตอนนี้มันไม่รู้ว่าไม่ได้ฝืนใจมันชินชามันใจมันลอยอ่องล่องไปแล้วเห็นไหม ต่อไปก็มันพวกเราอย่าไปอินมากไปอินมากเลยเราทำให้ บางคนนะเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวรักษาสุขภาพนะคะ อย่าไปอินกับชีวิตคนหลาย มีคอนเทนต์แนวอื่นกับไปเฮ็ดแน่ แต่มันมาเสียความรู้สึก ยิ่งนึกนึกนึก ถูกหลอกมันเสียเชิงชายใช่ไหม มันเสียเชิงชาย ทำตัวเหมือนไก่นะ ไก่กุ๊ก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 ไก่กุ๊ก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  ไก่เสียงลูกมันก็ร้องเจี๊ยบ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 แม่ก็เรียกไปคุ้ยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย ชอบไก่ไก่เขาฉลาดนะไก่เลี้ยงลูกเป็นสิบบางคนโอ้ยลูกดกไปแต่นายไก่ ไก่ นะคะแต่ว่า Vivi ไม่ชอบลิงลิง ลิงลิงมันสวดลวดมันอยู่แต่เทิงต้นไม้ Vivi เกลียดเกลียดลิงไม่ชอบลิง ลิงต้นไม้ยิ่งเกลียด